ตอนนี้ใครเนาะโอสัมอ่าสามเณรวิทยานะครับ ครับน้องเนนสวัสดีครับน้องเนนเห็นคำถามสี่คำถามบนหน้าจอไหมครับ อ่าให้เวลาห้านาทีนะครับในการตอบคำถามให้กระชับนะครับห้านาทีนะครับ
ครับผม เริ่มเลยใช่ไหมครับ
ครับเริ่มเลยครับ
ครับเอ่อกับผมกราบนมัสการพระอาจารย์ครับผม กับผมสามเณรวิทยาพันสวัสดิ์ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดสารอดครับ อยู่เขตราชบูรณะ จังหวัดกรุงเทพมหานคร ครับเอ่อความคาดหวังของการเข้าศึกษานะครับ ผมก็ได้รับโอกาสจากพระอาจารย์พระครูประหลัด พระครูประหลัดอดิศักดิ์วชิรปัญโญ ด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดสารอดครับ ซึ่งท่านก็ให้โอกาสผมได้ศึกษา เพราะว่าท่านก็ได้สอนในหลักสูตรนี้ด้วยครับ เป็นอาจารย์สอน แล้วก็ผมก็ได้มองเห็นโอกาสนี้ แล้วก็รับโอกาสนั้นมาครับผม แล้วก็ผมก็คาดว่าในการเข้าศึกษาเนี่ย ผมจะได้เรียนรู้ประสบการณ์จากครูบาอาจารย์ แล้วก็เพื่อนๆที่ร่วมเรียนด้วยกันครับผม เพราะว่าการที่เรามาเรียนรวมกัน แล้วก็จะได้แชร์ประสบประสบการณ์ แล้วก็การเรียนรู้การทำงานของแต่ละคน แล้วก็จะได้เรียนรู้ใจคน เรียนรู้การทำงานของคน แล้วก็จะมีประสบการณ์ แล้วก็อะไรมากขึ้น เพิ่มขึ้นครับผม อันนี้สิ่งที่คาดหวังในการศึกษาครับ แล้วก็อีกห้าปีคิดว่า ผมจะเป็นอย่างไร หรือว่านักศึกษาจะเป็นอย่างไรครับ การทำงานผมคิดว่าถ้าผมได้ศึกษาในสันติศึกษานี้แล้วผมก็จะนำความรู้ที่ผมได้เรียนได้ศึกษาไปต่อยอด ก็อย่างแรกผมก็จะมองใกล้ๆก่อน ในชุมชนในวัดที่ผมอาศัยอยู่ เอาใกล้ๆก่อน แล้วก็นำความรู้ความสามารถที่ผมได้ศึกษามาเนี่ย ก็ไปบอกต่อให้คนอื่น แนะแนะนำให้คนอื่นเพื่อเป็นประโยชน์แก่คนอื่นต่อไปครับผม เป็นการแชร์ประสบการณ์ ทำให้ความรู้เราเป็นประโยชน์มากที่สุดครับ แล้วก็ปัญหาและอุปสรรค ผมผมมองว่าในการศึกษาเนี่ย ผมยังไม่ยังไม่เข้าใจลึกซึ้งเท่าไหร่ครับ ที่จะศึกษาเนี่ย เพราะว่าเบื้องต้นผมก็ยังไม่ไม่รู้ความเป็นมาว่าสันติศึกษานี่เป็นอย่างไรบ้าง เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง ผมก็พอรู้คร่าวๆว่าเป็นเรื่องเหตุผล เป็นเรื่องการทะเลาะวิวาทอะไรประมาณนี้ ผมก็ยังไม่รู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับ สันติศึกษานี้ครับสาขานี้เท่าไหร่ผมก็เลย อยากจะศึกษาเพิ่มมากขึ้นครับ แล้วก็สุดท้ายแนวทางแก้ปัญหานะครับแนวทางแก้ปัญหาของผมก็ ผมก็จะเริ่มจาก ตัวเองก่อนครับผมก็เริ่มจากการปรับเปลี่ยนตัวเอง อ่าทำให้ตัวเอง เข้ากับผู้อื่นได้ เพราะว่า สันติศึกษาเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของ เหตุผลใช่ไหมครับเราก็ต้องเริ่มจากตัวเอง ถ้าเราเริ่มจากตัวเองแล้ว เราจะไปหาคนอื่นอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถอยู่ร่วมกันอยู่กับคนอื่นได้ครับผม ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับพระอาจารย์
ครับ เชิญคณะกรรมการนะครับท่านใดจะเพิ่มเติม
ถามบ้างก็ได้ค่ะ นะคะ ถามสามเณรนะคะ
ครับ
ขอสั้นๆค่ะช่วย ให้ ให้ความเห็นว่าทำไม หลักสูตรต้องรับสามเณรนะคะมาเรียน
อ๋อ ผมคิดว่า ผมสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็นำความรู้นี้ไป ต่อยอดเป็นประโยชน์แก่คนอื่นแล้วก็ คนที่อยากสนสนใจใน ในหลักสูตรนี้ครับ เพราะว่าเราสามารถแบ่งปัน แชร์ประสบการณ์ที่เราเรียน เรียนรู้ในสาขานี้ให้คนอื่นได้แล้วก็ช่วยเหลือชุมชนช่วยเหลือวัดช่วยเหลือสิ่งรอบตัวใกล้ๆเราก่อนครับ ครับผม
ค่ะ ซึ่งก็มีผู้สมัครอะค่ะ ตอบแบบนี้แหละ แต่คำถามว่าแล้วทำไมต้องเลือก
อ๋อทำไมต้องเลือกครับ ผมก็ อ่า ไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะว่า ถ้าต้องเลือกนะครับก็ เอ่อ
เหมือนจุดจุดเด่นนะคะ ที่ท่านแตกต่าง
อ๋อ จุดเด่นแล้วครับ ผมก็อาจจะช่วยพัฒนาสาขานี้หรือว่า หลักสูตรนี้ได้ครับผมเพราะว่าต่อยอดเพราะว่า ผมก็อาจจะมีศักยภาพในด้านที่ ที่ ที่แบบว่าคนอื่นยังไม่มีบ้างอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าผมก็อย่างแรกที่ผม เอ่อทำได้ก็เกี่ยวกับสื่ออย่างนี้ครับอาจารย์ ก็อาจจะช่วย อ่าโปรโมทอะไรอย่างนี้ได้ครับอาจารย์
ค่ะ
ครับผม
มีไหมครับ ข้อมูลน่าจะเพียงพอนะครับขอบคุณน้องเนนมากๆนะครับเอาใจช่วยนะครับสาธุครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ นมัสการครับสวัสดีครับ
ครับ